เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของเด็กสาวคนหนึ่ง สมมุติว่าชื่อส้ม ส้มเป็นเด็กนักเรียนหญิงมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง อยู่ปีหนึ่งที่ต้องเดินทางไปเข้าค่ายของชมรม ที่จังหวัดชลบุรี เรื่องที่ส้มกำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นอะไรที่ติดตาส้มมา จนถึงทุกวันนี้เลยทีเดียว เราเดินทางกันไปกับสมาชิกชมรม ทั้งรุ่นเรา และรุ่นน้องประมาณ 40 กว่าคน ไปกันด้วยรถทัวร์คันเดียว โดยที่ระหว่างทาง เรากับเพื่อนก็จับกลุ่มคุยเรื่องผีกันในรถกับแก้ว เพื่อนสนิท และรุ่นน้องอีก3คน เล่าไปก็ทั้งกลัว ทั้งขำกัน และตอนนั้นไม่รู้เราคิดยังไง ด้วยความที่สมัยนั้นยังเด็ก เลยอยากรู้ อยากเห็น อยากลอง เราชวนเพื่อนกลุ่มที่เล่าเรื่องผีว่า คืนนี้เรามาลองเล่น ผีถ้วยแก้วกันไหม คืนนั้นเราก็ได้มาพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เป็นตึกเก่าหน่อย แต่ค่อนข้างสูงใหญ่ หลังจากกิจกรรมของชมรมจบ รุ่นน้อง3คนก็มารวมตัวกันที่ห้องของเรากับแก้ว เพื่อจะเล่นผีถ้วยแก้วกัน ตอนนั้นก็ทำกันง่ายๆ โดยเอาแก้วน้ำของโรงแรม และก็กระดาษเขียนจดหมายมาต่อๆกันเขียนเป็นตารางขึ้นมา จนเป็นรูปร่างขึ้น และก็จุดธูป1ดอกที่แอบเอามาจากล็อบบี้โรงแรม ที่เขาคงไว้ใช้สำหรับศาลพระภูมิ เราก็จะมาจากที่เคยอ่าน คือให้นั่งล้อมเป็นวงกลม จับมือกัน แล้วพูดว่า ขอเชิญวิญญาณเร่ร่อนที่อยู่บริเวณนี้ จงเข้ามาในแก้วด้วยเถิด เราแก้วและรุ่นน้องอีก3คนก็เอานิ้วแตะแก้วกัน ตอนนั้นทุกคนก็ดูกลัวกันมาก เราก็เริ่มถามว่าวิญญาณที่มาเป็นชายหรือหญิง แต่ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราเลยอยากแกล้งเพื่อน เราค่อยๆดันแก้วไปที่ตัวยะ ทุกคนร้องตกใจมาก ถามว่าใครดันหรือเปล่า ก็ไม่มีใครตอบ จากนั้นแก้วก็ถามต่อว่าเป็นอะไรตาย ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก เราก็เลยดันแก้วอีกครั้งไปที่คำว่ากระโดด ถึงตอนนั้นแก้วกับรุ่นน้องก็เอามือออกจากสุดท้ายพวกเราก็พับกระดานเลิกเล่นไป โดยที่เราก็ไม่บอกว่าเราเป็นคนแกล้ง จากนั้นรุ่นน้องทั้ง3คนก็แยกกันกลับห้องตัวเอง แล้วเราก็ล้มตัวนอนก่อน เราก็ปิดไฟห้องให้ และเราเข้าไปอาบน้ำ ส่วนแก้วก็ขอตัวนอนก่อน เราก็ปิดไฟห้องให้ และเราเข้าไปอาบน้ำ พอเราอาบน้ำเสร็จก็จะมานั่งทำครีมที่โต๊ะเครื่องแป้งห้องก็ค่อนข้างมืด พอเราเปิดไฟที่โต๊ะเครื่องแป้ง สิ่งที่เราเห็นในกระจกกลับไม่ใช่ตัวเรา แต่กลับเป็นผู้หญิงที่คอหักพับมาที่ไหล่ และใบหน้ามีแต่เลือด เราร้องกรีดลั่นจนแก้วตื่นขึ้น มาถามว่าเป็นอะไร รุ่งเช้ามาเราก็มาเล่าให้ทางโรงแรมฟัง และก็ได้ทราบว่าเคยมีแขกผู้หญิงคนหนึ่งกระโดดตึกลงมาตาย แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเกือบ10 ปีมาแล้ว ฟังอย่างนั้นเราก็คิดในใจว่าที่เราเห็นเขาอาจจะเป็นเพราะเราไปเรียกเขามาเอง จากนั้นมาเราก็ไม่เคยคิดจะเล่นผีถ้วยแก้วอีกเลย เกมที่เราเล่นกัน จุดจบจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า หญิงสาวคนหนึ่งถามขึ้นทำให้ใครๆตามฉุกคิดและเกิดอาการกลัวขึ้นมาทันที ไม่หรอก มันคนละเกมกัน อีกอย่างมันก็แค่เรื่องเล่าเท่านั้น อย่าไปคิดอะไรมากเลย เรื่องอะไรที่จะเกิด มันเกิดเองไปห้ามอะไรไม่ได้หรอก ขอขอบคุณครับที่ติดตามและรับชมรายการของเรา โอกาสหน้าทางเราจะนำรายการดีๆ มานำเสนอท่าน ขอบคุณครับ